เห็นไหมไม่ยอมกิน ดูสิคะ แม่อ้อมเอาอาหารมาให้น้อง ปิดฝาไว้แล้ว ไอ้ยักษ์ อันนี้คือพี่เมฆนะ คือดันไม้เนี่ย ดันไม้เนี่ยขึ้นมาค่ะ แล้วฟ้าก็ไม่ยอมกินแม่อ้อมก็ไม่รู้จะทำยังไง 2-3 รอบแม่อ้อมเอาของมาให้อ่ะ พี่กินหมดไม่ว่าจะเป็นนมเป็นอาหาร ตัวเองไม่กิน ผอมก็ลองกองนี่อาหาร รอยัลคานินมันแพงเข้าใจไหม ดูดิคะ เราให้กินไม่กินเอาวันเอาแต่เล่น กุ้มใจจริงๆเลย เมื่อเช้าแม่อ้อมป้อนยาแม่อ้อมป้อนผิดวิธีไปหน่อยนึงคือดันยาเข้าไปไม่ลึกไงคะโอ้โห หมอกนี่น้ำลายฟูมเต็มกระเด็นเต็มบ้านเลยหนึ่งตัวเสร็จมาเจอตัวที่สองเจอเมฆอีก เอาไงล่ะแม่อ้อม ออกไปข้างนอกค่ะซื้อของเสร็จกลับมา ป้อนใหม่ค่ะ จับหงายหน้าเลย แล้วก็หยอดยาลงคอเลย ก็ลงไปซะด้วยดีค่ะไม่มีปัญหาอะไรแต่เรื่องกินเนี่ยคือเขาหิว เมื่อวานนี้ก็ทั้งคืนเลยนะคือซึมอ่ะเช้านี้ก็ยังมีซึมๆอยู่ แต่ว่าช่วงบ่ายนี้ดีขึ้นเยอะ แต่ว่า หมอกับเสียงคืดคาดคืดคาดในคอแม่อ้อมว่าเป็นเพราะอะไร ยังไม่ได้ถามหมอเลยว่าทำไมหมอถึงคืดคาดในคอแต่เมฆอ๋อหมอไม่ได้เป็นค่ะเมฆค่ะพูดผิดค่ะแม่อ้อมพูดผิดเมฆค่ะคืดคาดในคออุ้ยเมฆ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  เหมือนเสลดติดคออ่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ ใส่คอล่าแล้วคืดคาดจะตายแม่อ้อมต้องถอดออก คอแคกคอแคก ไอเราก็กลัวจะเลียไข่โอ้ยตายแล้วแม่ ไม่เห็นเจ้าลุงจะปัญหาเยอะขนาดนี้เลยนะ นี่มากินของน้องอีกแล้ว เป็นยังไงลูกหื ฟ้า ฟ้า หนูไม่กินข้าวกินปลาละลูกวันวันหนึ่งเอาแต่ยุ่งกับแม่เนี่ย จะใส่คอล่าได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะคะ คือแม่อ้อมได้ยินเสียงเขาคืดคาดในคอตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหมือนมีเสลดอยู่ในคอเขาอะ ฟ้า หนูนี่จริงๆเลยแต่พี่หมอไม่เป็นอะไรเป็นแต่พี่เมฆเนี่ยแหละ กินน้ำแล้วเมื่อกี้สำลัก เขาอาจจะรำคาญคอล่าก็ได้อะนะ แม่อ้อมถอดไปก่อน แต่พี่หมอกไม่เป็นอะไร โอ้ย เจ้าฟ้าทำไมหนูไม่กินอาหารหนูเนี่ยลูกฮะ หนูวุ่นวายอะไรกับแม่นี่วันๆหนึ่งเนี่ยฮะ จะกัดแต่นิ้วแม่อย่างเดียวอ่ะวันวันนึงเนี่ย น้องกลับมาก็สงสารนะเห็นตัวแห้งตัวเหี่ยววันวันนึงอยู่กับพี่ทั้งวันข้าวปลาไม่กินกลางคืนถึงต้องเอาเข้าไปขังในบ้านไงเพื่อให้กิน เป็นเด็กอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย จะมาเล่นสายสร้อยเดี๋ยวนะคะ <laughs> ส่วนเรื่องเจ้าดำ สี่ตัวเอาอีกแล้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 ว เอาอีกแล้วเดี๋ยวแม่ดูพี่เมฆก่อนเดี๋ยวแม่ดูพี่เมฆก่อน เดี๋ยวแม่ดูพี่เมฆก่อนลูก มากินรอยัลคานีของน้องหมดเลย แล้วเจ้าฟ้าก็ไม่กินเนี่ยอันนี้เอาสาเอามาให้แล้วปิดแล้วก็ พี่แย่งกินหมดเลยค่ะไม่กินลงไปอีกแล้ว เฮ้ย เป็นไงลูกพี่หมอกครับหนูเป็นยังไงลูกหื ลูกหนูเป็นยังไงครับลูกหื โอ้ยสำลัก สงสัยเขาคงจะใส่คอล่าไม่ได้เนี่ยรำคาญเดี๋ยวแม่อ้อมดูก่อนละกัน คือกัด กัด แต่พี่หมอกไม่เป็นอะไรใส่ได้ อย่าไปยุ่งกับก้นเขาลูก โอ้ย เฮ้ยส่วนเจ้าดำสี่ตัวนะคะ คือว่าเจ้าดำเนี่ย หลังจากที่กลับมาครบสี่ตัวแค่2 วัน ตัวหนึ่งหายไปแม่อ้อมก็ถามหาอยู่ทุกวันว่าไปไหนไปไหนตัวหนึ่งไปไหนตัวหนึ่งนะแต่ก็ยังไม่ได้เจอกับยายแม่อ้อมก็เลยยังไม่ได้ถามยายว่ายายตกลงมันไปไหนนะคะแล้วเสร็จแล้วพอเมื่อเช้านี้คือใจตั้งใจว่าจะไป ตั้งใจจะไปถามยายเรื่องที่ว่ามันไปไหนมันครบไหมหรือว่ามันแอบนอน ปรากฏว่ายายบอกกับแม่อ้อมว่ามันมาได้แค่2 วันมันก็หายไปอีกตัวหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่เมฆเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวแม่อ้อมต้องถามหมอแล้วมั้งเนี่ย แล้วเสร็จแล้วแม่อ้อมก็ถามยายก็เลยตัดสินใจเมื่อเช้านี้ก็เลยขี่รถไปก็เลยไปถามยาย เพราะว่าไม่เจอยายไง ยายบอกว่ามันหายไปตั้งแต่2-3 วันที่มันกลับมาแล้วส่วนอีกตัวหนึ่งเพิ่งตายเมื่อเช้ายายบอกไม่รู้เช้าขึ้นมาก็เห็น มันนอนตายอยู่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือ ก็ เกลี้ยงเลย คือ ไม่รู้ว่ามันโดนอะไรกัดหรือเปล่าไงคะอยู่ๆมันก็ตายเฉยๆซะอย่างนั้นถ้าเกิดเหลือแค่2 ตัว เราก็ทำใจก็ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะเพราะว่า เขาเลี้ยงปล่อยเขาไม่ได้ขังในกรงอะนะมันพูดยากอะไรแล้วยายก็จะไม่ขังกรงยายเขาแบบ ให้มันอยู่แบบอิสระอะค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมโทรถามหมอเรื่องพี่หมอกก่อนเรื่องพี่เมฆก่อนแป๊บนึงค่ะ นั่งแต่งตัวอยู่คงจะหงุดหงิดอะคือไม่เคยใส่แต่พี่หมอกไม่เป็นอะไร คงจะหงุดหงิดเรื่องคอล่าด้วยอะไรด้วยทำให้เกิดภาวะเครียด ทำให้เกิดภาวะเครียด เมื่อกี้ถามหมอหมอบอกว่าให้ลองสังเกตดู ถ้ากินได้อะไรได้ก็ไม่เป็นอะไร อาจจะเกิดอาการคันคอ หรือว่าแบบ อาจจะหรือว่าเดี๋ยวดูเรื่องยาก่อน แต่ว่าเขาเป็นตั้งแต่ก่อนที่แม่อ้อมจะให้กินยาปฏิชีวนะแล้วล่ะ ดูนางดูดิค่ะ ดู โอ้ดูเอา ดูดิค่ะ ชุดยอไม่เป็นอะไรค่ะ พี่เมฆคันหน้าคันตาย หมอบอกให้รอดูไปก่อน ตอนนี้ปล่อยให้เขาเป็นอิสระอยู่ <laughs> ชุดยอ <laughs> กินของน้องทั้งวันเลยวันนี้ฮะ หาพี่หมอก